ทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า ความรักในครั้งนี้ของเราเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะสมหวังในเร็วๆนี้ไหมโอ้เราดูกันระยะสั้นก็พอไม่ต้องดูระยะยาวนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะเหมาะสำหรับคนที่กำลังไต่เต้าพัฒนาความรักความสัมพันธ์อยู่นะอันนี้เป็นกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะคะหัวข้อนี้อย่างที่บอกเนาะเหมาะสำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาความสัมพันธ์ ช่วงของการไต่เต้าเรื่องของความสัมพันธ์นอกจากหน้าที่การงานต้องไต่เต้าแล้วความสัมพันธ์ฉันก็ต้องอะไรนะใช้ความรู้ใช้ความสามารถในการไต่เต้าเหมือนกันอะไรอย่างนี้เออแล้วเราก็ดูระยะสั้นเนาะอย่างที่บอกก็คือ หนึ่งถึงสาม เดือนเออในช่วงนี้ว่าเฮ้ยเราจะสมหวังกับคนนี้ไหมที่เป็นเป้าหมายนี้ไหมอะไรอย่างนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะอืม อ่ะ มาเริ่มกันดีกว่าว่าเขาคนนั้น มองคนกองนี้เป็นคนอย่างไรหลงเสน่ห์คนกองนี้แล้วหรือยังภาพที่สร้างไว้ เออในสายตาเขาที่เขามองเราเป็นยังไงแล้วกันมามาดูกันก่อน ขอห้าใบนะคะคนที่คนกองนี้นึกถึงนะจ๊ะอืม มาดูซิว่าจะมีขำๆกันเกิดขึ้นบ้างไหมอืม ทำไมคนกองนี้รู้สึกว่าเขาต้องมีความสนอกสนใจคุณใช่ไหมมันมีความเจ้าชู้กรุ้มกริ่มอยู่ในนั้นใช่ไหมฮะบางคนมีความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของความรักว่าเขาก็ต้องสนใจฉันบ้างแหละมาดามก็ต้องอะไรนะรู้สึกดีๆกับฉันบ้างอืม เอามาดูว่าเขามองคุณเป็นคนยังไงโอ้สิบถ้วยไม่แย่นะดูเป็นคนรักครอบครัวรักเพื่อนรักฝูงเป็นคนอบอ้อมอารีเป็นคนใจจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าถ้าเกิดซื้อขนมมาก็ชวนทุกคนกินอารมณ์ประมาณนี้ดูเป็นคนดีในสายตาเขาอืมแล้วก็เป็นคนที่ดูมีเมตตาเนาะหรือไม่ก็ครอบครัวดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเออ เก้าดาบแม้ว่าจะมีความคิดเยอะคิดมากไปบ้าง แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกมากแต่อาจจะเป็นการคิดมากแล้วมันมันเหมือนหน้าตามันดูเคร่งเครียดไปก็ได้นะสำหรับบางคนนะอืม Justice เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรซื่อตรงโอ้ยเขามองคุณเป็นคนดีนะคนที่กองที่หนึ่งเธอสร้างภาพได้ดีมากนะคะเขามองเธอเป็นคนดีมากๆนะจ๊ะเออเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกอะเออทำเรื่องราวต่างๆอะเรารู้สึกว่ามีการตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่ดีนะอืม แม้ว่าจะมีความดื้อไปบ้างเป็นเด็กดาบในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ร้อนหรือพูดจาที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ากระโชกโฮกฮากไปบ้างในบางคนเนาะหรืออยากทำอะไรก็ทำเลยอะไรประมาณนี้ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นก็ได้ถูกปะเราก็เลย active เยอะเออมี energy เยอะแค่นั้นแหละอืมแล้วก็เจ็ดไม้เป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่ง เรารู้สึกว่าบางคนอาจจะดีลกันผ่านกันเรื่องของการงานหรือรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคุณอะทุกคนมีปัญหาแหละแต่ตัวคุณอะในสายตาเขาอะเป็นคนที่เก่งนะ เจอปัญหาแม้ว่าจะสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับแต่คุณก็สู้ต่อเออแล้วแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง อ่ามีไหวพริบมีวิวิจารณญาณในการเอาตัวรอดค่อนข้างสูงนะจ๊ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อมีแรงผลักดันในการอยากจะเอาชนะบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยเหมือนกันนะแต่แค่อาจจะติดเคร่งเครียดไปบ้างติดคิดเยอะคิดมากไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเป็นคนดีนะในสายตาเขาที่เขามองคุณนะไม่ได้มีอะไรแย่ๆเลยก็แค่แบบว่าเป็นเด็กดื้อไปบ้างแค่นั้นแหละเออหรือไม่กิริยามารยาทบางอย่างมันอาจจะดูกระโชกโฮกฮากไปบ้างอืมมันก็อยู่ที่ว่าเราแสดงออกกับใครเนาะเออ แล้วเขาคนนั้นประทับใจคนกองนี้บ้างไหมรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ ขอห้าใบเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงนะจ๊ะ เริ่มรักเริ่มชอบเริ่มประทับใจ แล้วหรือยัง ขำๆเธอไม่ต้องไปซีเรียส ดูดวงส่วนตัวได้นะจ๊ะอืม ควีนไม้แหมคนกองนี้มีการวางมาด มีการวางแผนบางอย่างด้วยนะสำหรับบางคนนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอ่า ทำตัวใส่ซื่อแต่จริงๆใส่ซื่อหรือเปล่า เขามองเธอเป็นควีนถ้วยเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนเป็นผู้หญิงที่น่ารักเอาอกเอาใจใส่ใจคนอื่น โอ้ยดูดีดูมีความอบอุ่นใจอะไรอย่างนี้อืมก็มีความสนใจไหมใบแรกมาเรารู้สึกว่าสนใจอยู่นะ สองไม้มา แอบมองแอบเหล่เธอเหมือนกันนะจ๊ะแอบส่องอยู่นะคะเออฉันจับตามองเธออยู่นะอะไรอย่างนี้ โอ้ยคิงถ้วยก็มาเธอคิงถ้วยกับควีนถ้วยก็ถ้ามองในแง่ดีก็เป็นคู่กันในช่วงเวลานี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าบางทีคู่กันน่ะมันแยกเยอะเนาะไม่ต้องไปยึดติดคำว่าเนื้อคู่เนื้ออะไรหรอกเพราะว่าคู่กันบางทีแค่ได้ได้เจอกันแต่ไม่ได้คบกันก็มีเยอะนะจ๊ะอืม ควีนไม้มาอันนี้ควีนเหรียญนะคะควีนไม้มานะคะแล้วก็ Strength อ่ะ เอาจริงๆนะแม้ว่าเขาจะเจ้าชู้นะ มีความเจ้าชู้ในตัวนะผู้ชายคนนี้กรุ้มกริ่มในตัวมีการเข้าสังคมเก่งรู้ว่าควรจะพูดควรจะอะไรก็คือเรารู้สึกว่าไม่ได้เป็นพูด ทื่อๆนะคะอ่า ถามว่าเขาชอบคุณไหมเรามองว่าเขาชอบคุณนะคุณเป็นคนสวยเป็นคนน่ารักบางคนแต่งตัวเป็นแต่งตัวเก่งด้วยนะจ๊ะแล้วก็เป็นคนทำงานเก่งดูแลตัวเองได้เออเป็นสาวแกร่งแล้วก็ในที่นี้ ด้วยจากหน้าไพ่อะอย่าเพิ่งไว้ใจนะเขาอาจจะมีหลายๆคนเข้ามาในชีวิตเขาอยู่ด้วยก็ได้เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เขาดูดูอยู่ด้วยก็ได้แต่เรารู้สึกว่าเขาก็สนใจคนกองนี้อยู่ไม่ใช่ไม่สนใจนะจ๊ะยังไงก็เอาอกเอาใจเขาหน่อยเออดูแลเขาหน่อย ผู้ชายแพ้ผู้หญิงอ่อนหวานนะคะอืม ค่อนข้างสวยนะจ๊ะแต่ไพ่ควีนมาเยอะเหลือเกินบางทีเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองเรื่องของอีโก้บางอย่างอาจจะต้องลดลดลงหน่อยนะคนกองนี้อย่าดุเกินไปเออใส่ความอ่อนหวานไปบ้างบางทีอ่อนหวานกับคนอื่นนะพอเจอกับเขาแล้วเขินหรือเปล่าเลยแบบว่าดูทื่อๆหืม เอามาดูซิแนวโน้มในสามเดือนนี้ว่าคนกองเนี้ยจะสมหวังในความรักกับเขาคนนั้นไหมในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้เราไม่ได้ดูไกลนะเราดูใกล้ๆเนี่ยแหละ เพื่อความจรรโลงใจของคนถามนะจ๊ะ คนกองนี้แบบมันต้องมีบ้างแหละ มารยาร้อยเล่มเกวียนที่ฉันใช้อ่ะ มันก็ต้องมีส่งผลบ้างแหละมาดาม มุกห้าบาทสิบบาทที่ใช้มันก็ต้องมีส่งผลบ้าง เออ มันก็ต้องมีการพัฒนาบางอย่างบ้าง อืม หรือไม่บางคนก็ไปดูดวงกับคนอื่นเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ อ่านไพ่กับคนอื่นได้นะ อืม มาอีกแล้ว Empress กับ Emperor เธอ เธอเจอเนื้อคู่แล้วล่ะ คนกองหนึ่ง เออ หมั่นไส้เหลือเกินจะอ่านต่อดีไหมเนี่ยฮะ มีแนวโน้มนะคะ แต่เป็นแนวโน้มที่แม้ว่าจะเป็นคู่กันนะ โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มันจะอยู่ในระดับเดิมนะ อาจารย์บอกเลย มันมีความนิ่ง มีความเงียบ แล้วก็สี่ถ้วย แปดเหรียญ ไม่รู้ว่าด้วยหน้าที่การงานหรือสถานะทางสังคมบางอย่างหรือเปล่าที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้พัฒนาไปในแบบที่ควรที่จะเป็นนะ อ่า แล้วก็ให้ระวังนิดนึงแม้ว่าจะเป็นคู่กันแต่ณตอนนี้ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสด มันก็เหมือนแบบว่าผิดที่ผิดเวลา มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาบรรจบพบเจอกันนะคะ อันนี้ก็ต้องทำใจใช้เวลาไปก่อนนะจ๊ะ แต่เรามองว่าน่าจะต้องใช้เวลามากกว่าสามเดือนนะ เออ ในที่นี้ตัวเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะ ก่อนหน้านี้เคยทำอะไรมาในมุกในเชิงของการ ถ้าเกิดเขาโสดเราโสดนะคะ อันนี้เน้นสำหรับคนโสดนะ ไม่อยากให้ทำผิดนะจ๊ะ อ่า ถ้าเกิดเราเคยทำมารยาแบบนี้ เคยเข้าหาอย่างนี้ เคยแสดงออกอย่างนี้ เรารู้สึกว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ช่วยหรือ work เท่าที่ควร ดังนั้นควรมีการปรับเปลี่ยนตรรกะ ปรับเปลี่ยนการเข้าหา ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในเรื่องของการเข้าหาเขาหน่อย มันจะได้มีอะไรบางอย่างอ่ะ อ่า พลิกแพลง เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่าด้วยความที่แม้ว่าจะเป็นคู่กันแต่บางทีมันดูจืดชืด ดูนิ่ง ดูเงียบเกินไป มันก็อาจจะไม่ได้รับการพัฒนานะเธอ แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งก็ให้ระวังหน่อย แม้ว่าจะเป็นคู่กันก็จริง แต่เขาอาจจะมีคู่ที่เป็นคู่ของเขาเหมือนกัน แล้วก็อยู่สูงกว่าเราก็ได้ เออ ดังนั้นตัวเราก็เลยเหมือนมาผิดเวลาน่ะ เสียใจจังเลย อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ อืม อ่ะ มาดูไพ่มีอะไรจะบอกคนกองนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คะในช่วงนี้ บางทีอาจจะมาอุปถัมภ์ในเรื่องอื่นแทนที่จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ พิชิต <laughs> เหมือนคนกองนี้พอได้ฟังแล้วแบบฉันต้องพิชิตใจเขาให้ได้ ฉันต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อจะเอาชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันได้พัฒนาให้ได้ สำหรับบางคนนี่มีแรงฮึกเหิมเกิดขึ้นนะจ๊ะ เอามาดูซิใจบุญ เยือกเย็นแล้วก็หวานหวานเรารู้สึกว่าทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมอะ มีความรู้สึกสนุกสนาน มีความรู้สึกร่าเริง แล้วก็มีความรู้สึกเป็นผู้ให้ แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้กระเตื้อง หรือว่าพัฒนาในช่วงนี้นะ แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำทุกอย่างอะ มันจะส่งผลในอนาคตเกิดขึ้น แม้ว่าเรื่องที่คุณทำจะเป็นเรื่องด้านบวกหรือด้านลบก็ตาม เอ่อ ดังนั้นช่วงนี้อาจจะทำบุญเยอะขึ้นก็ได้ ถ้าเกิดในแง่ของการทำบุญเนาะ ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตาม ช่วยเหลือใครก็ตาม ก็ได้เหมือนกันอาจจะส่งเสริมด้านเรื่องของความรักเพิ่มเข้ามาหรือเราก็ดูแลเอาใจใส่เขา ดูเหมือนเป็นเพื่อนเขาอยู่ในวัยเดียวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆสร้างความมั่นคงสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นขึ้นแต่ช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไปบ้างก็แค่นั้นแหละอืมยังไงก็ขอให้คนกองนี้สู้ต่อไปนะคะถ้าเขาโสดเราก็ลุยเลยนะจ๊ะแต่ว่าให้ระวังไว้หน่อยนะคะว่าเขาก็มีคนอื่น หมายปองเขาอยู่เหมือนกันนะจ๊ะเออตรงนี้เราต้องมองว่าเรามีคู่แข่งนะอย่ายอมแพ้ซะก่อนนะจ๊ะเออวิ่งให้ตีนแตกไปเลยนะคะทุกคนยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า มาถึงกองที่สองนะจ๊ะเออคนที่กำลังอยู่ในสถานะไต่เต้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงช่วงเนี่ยไม่ใช่ช่างช่วงของการพัฒนาความสัมพันธ์ว่าเอ้ยในช่วงนี้เราเนี่ยจะได้แบบว่าสุขสมหวังกับเขาไหมอะไรอย่างนี้เออความรักจะสมหวังกับเขาไหม อืมก็เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีไม่ต้องไปซีไม่ต้องไปซีเรียสหรือไปเครียดอะไรนะคะมาดูกันดีกว่าว่าในสายตาของเขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึงเนี่ยเขามองคนที่คนกองที่สองเป็นคนยังไงเออ ภาพลักษณ์ที่คุณ ตั้งไว้อะเขาจะมองคุณในลักษณะไหนอะไรอย่างนี้อะมาดูกันขำๆเธอไม่ต้องไปซีเรียส คนกองที่สองบอกภาพลักษณ์ที่ฉันสร้างเขาก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะมีความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้าอยู่พอสมควรนะคะบางคนออกแนวแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรขยันขันแข็งหน้าที่การงานดีมีความคิดก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออพร้อมที่จะพัฒนาตลอดเวลาแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ฉันก็พร้อมพัฒนาเหมือนกันอืมแล้วก็เป็นคนที่ดูไม่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะจ๊ะ ในสายตาเขาเขามองคุณเป็นคนยังไง Devil ขึ้นมาใบแรกเลยค่ะคุณเธอค่ะ อย่าเพิ่งเอ๊ะเขามองหนูเป็นคนไม่ดีเหรอคะไม่ใช่เขามองเธอเป็นคนมีเสน่ห์ยั่วยวนใจเออเป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อนมีอะไรบางอย่างดึงดูดสายตาเขาเหลือเกินแล้วก็ถ้ามองว่าร้ายๆได้ไหมก็ร้ายๆได้เธอไม่ได้ดูไร้ไร้เดียงสาในสายตาเขาอะบอกเลยมีความเป็น Devil ขึ้นนะจ๊ะเออถ้ามองในแง่ดีก็เราสวยอะเนาะเสน่ห์เราจับใจเขาจับจิตเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมไปประกวดนางงามนี่เราก็คือได้ที่หนึ่งแล้วอะเออ เอามาค่ะแล้วก็ควีนดาบเป็นคนดุดุนะ อ่าในสายตาเขาเป็นคนดุเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนที่ตัดสินอะไรก็คือเอาก็คือเอาไม่เอาก็คือไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดแล้วก็ พูดพูดจาอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรไม่เว่นเวอร์อย่างเงี้ยก็ได้นะเออ แล้วก็บางคนอาจจะหมายถึงหน้าดุหน้าเหวี่ยงก็ได้เช่นกันนะคะอืมยังไงก็ที่ดุที่เหวี่ยงเนี่ยเพราะว่าไปฉีดโบท็อกซ์มาหรือเปล่ามันเลยดูตึงไปทั้งหน้านะจ๊ะหืม แล้วก็เป็นคนที่มีความฝันนะคะเออดูน่ารักอยู่นะ เป็นคนที่มีความฝัน เป็นคนที่มีความสามารถอยากจะเรียนรู้นู่นนี่ หรืออยากจะทำนู่นนี่เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะ เออ แล้วก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่าการแต่งตัวแต่งหน้าหรือไม่ก็หน้าที่การงานสถานะทางสังคมก็ค่อนข้างที่จะดีในสายตาเขานะจ๊ะ มีความพร้อมในหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน Empress เป็นคนอ้วนค่ะ อืมหมั่นไส้ <laughs> หมั่นไส้เลยอ่านอย่างนี้ไม่ใช่ เป็นคนอวบๆบางคนก็อาจที่ดูในกองเนี้ย บางคนก็เป็นคนหน้าอกใหญ่ เออรูปร่างที่มันดูแบบเสน่ห์ตราตรึงใจอ่ะ เร้าใจอ่ะนึกออกว่าเออ มีรูปร่างที่แบบว่าอาจจะเป็นในแบบที่เขาชอบก็ได้ เออสำหรับบางคนนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นอยู่ในนั้น มีความใส่ใจตัวเองอยู่ในนั้น แต่ก็อาจจะติดขี้เกียจไปบ้าง เออ ติดขี้เกียจไปบ้าง ติดอะไรอย่างเงี้ย เอาแต่ใจตัวเองไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เรารู้สึกว่าโดยรวมแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดูน่ารัก ดูสดใส ดูอ่อนหวาน แต่บางทีก็ดูดุนะ อืม ไม่รู้ว่าที่ดุเนี่ยเพราะเขาทำเพราะเขาทำอะไรผิดหรือเปล่า แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Chariot เป็นคนที่ผงผางในบางครั้งก็คือตรงๆอ่ะ ออกแนวตรงๆอ่ะ เออ แล้วก็ในที่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้นะสำหรับบางคนนะคะเออแล้วเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบบางอย่างได้ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อคิดอะไรก็พูด นึกอะไรก็ทำนึกออกปะเป็นคนที่ดูแล้วมันเหมือนจะมีจริต แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ เออเรารู้สึกว่าถามว่าเขามองคุณในแง่ร้ายไหมถ้าดูจากหน้าไพ่ยังไม่ได้แง่ร้ายขนาดนั้นก็ยังเป็นแง่ดีอยู่นะจ๊ะเออแต่ว่าบางคนอาจจะติดนิสัยผู้ชาย ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน อืมเป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อืม แล้วก็ในที่นี้บางคนอาจจะหมายถึงว่า เอ่อเป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานกรุงเทพหรือเป็นคนกรุงเทพไปทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องได้ด้วยเหมือนกันนะ เอามาดูซิว่าเขาคนนั้นเริ่มประทับใจคนกองนี้แล้วหรือยัง รู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ รักชอบแล้วหรือยังอ๋อ มาดูกัน ขำๆเธอไม่ต้องไปซีเรียส เมื่อกี้ไหนไม้อันนี้เด็กไม้เธอก็รู้สึกว่ามันต้องมีสักหน่อยแหละมาดาม มันต้องมีสักนิดแหละมาดาม เออ บางอย่างที่หนูทำมันก็ต้องมีสักหน่อยสักนิดนึงเออ เธอ ไพ่ใบแรกคือ The Death อ่ะ อืม อ่ะ อย่าเพิ่งใจเสีย มาดูใบต่อไปกันก่อน Hermit ก็มา คนกองนี้บางทีอาจจะมาจากสภาวะจิตใจเราที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันจะใช่เหรอ มันจะได้เหรอ มันคงไม่มีทางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่ะ มาแล้ว สิบดาบ เปิดต่อดีไหม เปิดต่อดีไหมคะ คนกองนี้ดูหวั่นหวั่นดูใจไหวๆนะจ๊ะ เปิดต่อดีไหมอ่ะ แต่มาดามเปิดต่อแล้วกัน ได้ Lover และได้ King ไม้ เรารู้สึกว่าเขาคนนี้เหมือนพยายามอ่ะถ้ามองในแง่ดีนะ เหมือนพยายามที่จะตัดใจจากเรา พยายามที่จะไม่สนใจเรา พยายามที่จะแบบทำตัวนิ่งๆเงียบๆหรือเว้นระยะห่างเหินกับเราไว้ เออเหมือนเขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่ดีเนาะ ไม่อยากเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ หรือว่าชีวิตทุกวันนี้มันก็แย่อยู่แล้ว ไม่อยากให้เอาความรักอ่ะมันแย่หรือมันดิ่งไปอีก มันดูเหนื่อย มันดู เจ็บปวดแสนสาหัส บางทีความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ดีก็ได้ อืม แล้วแต่นะ และแต่ว่าลึกๆแล้วเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณยังมีความต้องการคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์อ่าดูหลงไหลคุณแต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะคะอ่าให้ระวังเป็นรักซ้อนรักซ่อนเงื่อนหรือรักตัวเลือกได้เหมือนกันหรือเป็นแค่อารมณ์พลั้งเผลอบางเวลาอ่ากองนี้จริงๆออกแนว friend with benefit ได้เหมือนกันนะคู่ค้าได้กิ๊กได้นะคะเนี่ยอืมเรารู้สึกว่าเขาด้วยความเจ้าชู้บางอย่างอ่ะเขาก็ยังมีให้คุณนะยังมีความสนใจคุณในด้านนั้นอยู่นะจ๊ะเออแต่ว่ามันเหมือนแบบไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้รู้สึกมากกว่านี้ไม่ได้อารมณ์ประมาณเนี้ยอืมอ่ะมาดูซิแล้วในสามเดือนนี้คนกองเนี้ยจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาจะสมหวังกับเขาไหมอ่าขอชัดเจนไปเลยค่ะห้าใบไม่ต้องไปซีเรียสเนาะเพราะว่าเราดูกันระยะสั้นๆมาดูซิคุณจะได้สมหวังกับรักครั้งนี้กับเขาคนนั้นไหมในสามเดือนนี้คุณอยากนะ Two of Cups ไม่น่ามาออกตำแหน่งนี้เลยอย่างน้อยลุ้นในห้าใบนี้ก็ยังดีกว่าเรารู้สึกว่าคุณอยากให้เขาเป็นคู่ของคุณคุณอยากให้เขากับคุณอะได้สมปรารถนาการได้แบบว่ามีสถานะบางอย่างที่มันดูแน่นแฟ้นอะไรมากขึ้นถ้าเกิดมีบางคนเถียงมาดามนะคะก็กลับไปดูชื่อหัวข้อของคลิปด้วยนะคะว่ามันใช่หรือเปล่าบางคนบอกหนูไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์แบบนั้นหรอกค่ะแบบมั่นคงหนูก็แค่อยากฉาบฉวยเหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าผิดตั้งแต่เลือกหัวข้อคลิปมาดูแล้วนะจ๊ะเพราะหัวข้อคลิปนี้ก็คือเราจะสมหวังกับเขาหรือเปล่านะคะอืมอ่ะมาดูใบแรกโอ้คนกองนี้ทำใจนิดนึงใบโบโบอาจจะต้องเข้านะในสามเดือนนี้อืมไพ่ไม่ค่อยสวยนะคะอ่ะสามดาบก็มานะจ๊ะควีนถ้วยมาช่วงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะคะอ่าเจ้าน้ำตาเจ้าอารมณ์เจ้าดราม่าปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะอ่าไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่งั้นน่ะเราจะยิ่งเศร้าเราจะยิ่งผิดหวังเราจะยิ่งเสียใจนะเหมือนเรารอคอยเขาอะเรารู้สึกว่ามันมีบางคนอะอาจจะมาชอบเราด้วยซ้ำสำหรับคนกองนี้แต่เราก็ไม่สนใจเรารอคอยเขาอย่างเดียวอะอืมสองเหรียญสี่เหรียญเรามองว่าความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้านะคะแต่ก็ดูไม่ได้ห่างออกไปสักเท่าไหร่นะอ่าถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่ได้เลิกกันก่อนมาดูคลิปนี้นะอาจจะมีนิ่งอาจจะมีเงียบไปบ้างแต่เรารู้สึกว่ายังมีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ตัวเราอะในที่เนี้ยมันก็ดูเหมือนแบบไม่ได้ก้าวหน้าเหมือนจะมั่นคงก็มั่นคงในสถานะนี้แล้ววะ <laughs> มันเหมือนไม่ได้พัฒนานะในช่วงสามเดือนนี้แล้วก็ความที่เราคาดหวังเยอะความที่เราตั้งความหวังไว้เยอะจะทำให้ตัวเราเนี่ยแหละไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์ดังนั้นลดการคิดเยอะลดการคิดมากแล้วก็เคยทำอะไรก็ทำให้เขาปล่อยจอยไปตามสายลมแสงแดดไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะอ่าเรารู้สึกว่าสามเดือนนี้อาจจะไม่ใช่ดวงความรักเราที่จะเด่นก็ไม่เป็นไรทำเขาเรียกว่าอะไรทำคะแนนเก็บคะแนนในเรื่องของความรักไว้ก่อนแต่ถ้ามีคนอื่นที่เป็นตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาแล้วมันดีก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้นะคะเพราะเรากับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันนะจ๊ะเรายังก็ยังมีสิทธิ์เลือกนะคะอืมเอามาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้กับคนกองนี้อีกค่ะขอสามใบอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะบางทีอาจจะเป็นพลังงานของคนส่วนใหญ่ก็ได้เธอ คนกองนี้พอได้ฟังแล้วกลายเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวาระสุดท้ายแบบเหนื่อยแล้วมาดาม ความหวังเสร็จสูญเสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จสิ้นไปแล้วเฮ้ยเธอมันดวงรวมอย่าไปไปซีเรียสกับมัน พิชิตเห็นไหมไพ่บอกแล้วสู้ต่อไป ความรักคือการแข่งขัน ความรักคือการลงแข่ง วิ่งให้มันตีนแตกไปเลยค่ะทุกคนค่ะมาดามก็คอยอยู่ที่เส้นชัยนะคะคอยให้กำลังใจทุกคนนะคะอ่าเนี่ยภูมิฐานแล้วก็สัมพันธ์ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ใช่คนนี้ก็เป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาและเป็นคนใหม่ที่พร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานดีการเงินดี อ่าหน้าตาดีนะการแต่งตัวดีนะมีความกรุ้มกริ่มนะแล้วก็อาจจะเป็นคู่คนหนึ่งของคุณที่คุณต้องเจอด้วยซ้ำถ้าเกิดไม่ใช่เขาคนนี้นะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นเขาคนนี้เรามองว่าก็ยังไม่ใช่จังหวะเนาะนะตอนนี้อาจจะต้องสู้ก่อนอาจจะต้องบุกป่าฝ่าดงก่อนพิชิตใจเขาให้ได้ก่อนอ่าอาจจะต้องใช้เวลาในสามเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่ไทม์ไลน์ของเราต้องรอไปก่อนนะจ๊ะอืมยังไงก็อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งซีเรียสนะคะช่วงนี้ก็ทำตัวสวยๆปล่อยจอยไปก่อนทุกคนทำตัวสวยๆหล่อๆปล่อยจอยไปก่อนยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า แล้วค่ะมาถึงกองที่สามนะจ๊ะมาดูกันว่าในสามเดือนนี้ในช่วงนี้เนี่ยเราจะได้สมหวังกับเขาคนนั้นไหม อันคลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่กำลังแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่นะอ่า ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะจ๊ะเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะมาดูคำถามแรกกันดีกว่าว่าในสายตาเขาคนนั้นมองคนกองนี้เป็นคนยังไง ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาเขาจะเป็นเช่นไรอ่ะมาลุ้นกันนะคะสำหรับคนกองที่สามนะจ๊ะคนที่กองที่สามนึกถึงอยู่ภาพลักษณ์ของคนกองที่สามเป็นยังไง เจ็ดไม้ ทำไมอ่ะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องออกมาไม่ดีแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนมีการคิดด้านลบนะเออ มันต้องไม่เหมือนแบบที่คุณคิดอ่ะนึกออกปะคุณคิดว่าเอ้ยเขาต้องมองฉันอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออมีการคิดแบบว่าเอ๊ะจะใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมีความสับสนอยู่ อ่ะมาดู หนึ่งดาบเป็นคนดื้อ เป็นคนคิดไวทำไวบางทีอาจจะปากไวด้วยนะคะคนกองนี้ <laughs> ที่เขามองนะ เป็นคนดื้อกล้าทำกล้าเสี่ยงกล้าลุยอืมปากไวทำไวอะไรอย่างเงี้ยคิดไวได้ แล้วก็สามไม้เป็นคนที่มองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมองอนาคตวางแผนของตัวเองมองการไกลเรารู้สึกว่าเรื่องของการงานเขาก็ดูชื่นชมคุณนะเรื่องของการวางแผนชีวิตก็ดูชื่นชมคุณอยู่ แฮงแมนในที่นี้ไม่ใช่เป็นข้อเสียนะเรามองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถอ่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเหมือนเขารู้สึกว่าคุณนะมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งอยู่หรือคลุกคลีกับสิ่งนี้มานานแล้วก็เลยรู้สึกว่ามีความรู้แตกฉานในด้านนี้พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าในอีกแง่หนึ่งนะเหมือนคุณไม่ได้ไปไหนเลยหรือเปล่าอยู่บริษัทนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะอืม เดวิล มีบางอย่างที่มันดูดึงดูดใจเขา หรือเขาอ่านใจเราไม่ออก หรือเขารู้สึกว่าเราอ่ะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์แปลกๆได้เหมือนกันนะ บางคนด้านของเสน่ห์ มันอาจจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยดูนิสัยร้าย ลึกอะไรเงี้ยต้องเป็นตัวอิจฉาแน่ๆเลย เรามองว่ามันเป็นเสน่ห์บางอย่างมันเห็ดพิษอ่ะ เห็นไหมเป็นแมงมุมพิษอ่ะ มันเหมือนน่ากินนะ แต่กลัวจะตายเพราะพิษถ้ากินเข้าไปอารมณ์ประมาณเนี้ยเห็นไหมเออ ดูสีสันมันดูสดใส มันดูยั่วยวนใจนะ แต่ว่ามันเหมือน เขียนว่าอันตรายไม่ควรเข้าใกล้อะไรเงี้ย บางคนด้วยความที่ฝีปากอาจจะแรงอาจจะกลัวโดนด่าก็ได้นะ <laughs> เนี่ยแล้วก็เป็นไพ่พระเรารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่เข้าถึงยากพอสมควรนะคะ ถ้าจากหน้าไพ่นะอ่าเป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะอ่านความคิดยังไง หรือคิดอะไรอยู่ จริง ๆ แล้วคิดอะไรอยู่ แต่เป็นคนที่มีความรู้เป็นความสามารถ เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ ในสายตาเขาอะแล้วก็ในที่นี้บางทีอาจจะเป็นคนที่ชอบมูหรือเปล่า เชี่ยวชาญทางศาสนา ในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของความเชื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่าเขาอาจจะมองคุณในรูปแบบนั้นด้วยก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ อ่า เอามาดูซิว่าแล้วเขาคนนั้นประทับใจ รู้สึกชอบ รู้สึกสนใจคนกองนี้บ้างไหมอ่าขอห้าใบค่ะ สามเหรียญคนกองนี้ก็คิดว่าต้องมีบ้างแหละ อย่างน้อยก็เพื่อนหรือมากกว่าเพื่อนหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออติด friend zone กันบ้างแหละเล็กๆน้อยๆ Emperor มานะจ๊ะ The Moon มาสองเหรียญมา มีความสับสนนะเธอเขายังสับสนตัวเขาอยู่นะ คนนี้เป็นคนช่างเลือกเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเหมือนกัน เออ เนี่ยเขายังสับสนในตัวเขาอยู่นะคะ ในสับสนในเรื่องของความรู้สึกอยู่นะ เธอ Empress ก็มา มาจบท้าย เอ้ยฉันหมั่นไส้จังเลยอ่ะ อืม มันมีบางคนเลือกสองกองหรือเปล่า และสองกองนั้นเดินออก Empress กับ Emperor เหมือนกันหรือเปล่า บอกเลยนะคะว่าคุณก็เป็นผู้หญิงที่เขาสนใจนะ ไม่ใช่ว่าไม่สนใจ แต่อาจจะไม่รู้ว่าคุณจะเข้าหายังไง อาจจะไม่รู้ว่าควรที่จะแสดงออกยังไง หรือจะเข้าจังหวะไหนดี จะขอปรึกษา อยู่ๆจะเข้าไปพูดคุยจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ เรารู้สึกว่ามันมีความสนใจอยู่ แล้วก็ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ แต่มันเหมือนก็ทำอะไรมากไม่ได้ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แล้วก็อยากจะบอกว่า อ่า ให้ระวังว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอาจจะไม่โสด ก็อาจจะต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ อ่า แต่ถ้าโสดกันทั้งคู่ เรามองว่าคุณก็เป็นคู่กัน อืม ในช่วงเวลานี้เหมือนกัน การที่เราได้มาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะจ๊ะ อืม อ่ะ มาดูซิแล้วในสามเดือนนี้บางทีเป็นคู่กันได้มาเจอกันอย่างเดียวแต่ไม่ได้คบก็มีนะเธอ ฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับเรื่องคู่ พยายามให้ถึงที่สุดก่อน ถ้าเขาโสดแล้วเราโสดนะจ๊ะ เอามาดูว่าในสามเดือนนี้คนก่อนนี้จะได้สมหวังกับเขาไหมในเรื่องราวของความรักนะจ๊ะ ขอห้าใบ เราดูระยะสั้นๆไปก่อนไม่ต้องไปซีเรียส แล้วดวงโดยรวมด้วยนะอะไรที่มันดีก็เก็บไว้ให้เรา อะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่น ยิ่งถ้าส่งคลิปนี้ให้เพื่อนดูก็บอกว่า อ๋อ อันเนี้ยที่ไม่ดีฉันโยนให้เธอนะ อ่ะคนกองนี้มีความหวังนะอย่างน้อยมันต้องมีการพัฒนาที่มากขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อยมันต้องมีลู่ทางที่ไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกคนกองเนี้ยเริ่มวางกลยุทธ์บางอย่างใหม่เริ่มมีการทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหลังจากฟังคลิปนี้ด้วยซ้ำเจ็ดไม้เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ๆก็นึกถึงเพลงว่าได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีอ่ะอืมอย่างน้อยก็ขอลองดีสักวันเรารู้สึกว่าคุณจะเริ่มออกจากกฎเกณฑ์บางอย่างที่คุณเอาเอาไว้ขังตัวเองในเรื่องของความรักอ่ะเหมือนลองลองแหกคอกสิลองเปลี่ยนกลยุทธ์สิลองเปลี่ยนการเข้าหาบางอย่างสิอะไรอย่างเงี้ยอืมมีความหวังอยู่นะคะบางคนเนี่ยไปเสริมสวยมากขึ้นนะแต่งหน้าแต่งตานะเออฉีดนู่นฉีดนี่นะทำให้ตัวเองสวยมากขึ้นได้เช่นกันแล้วก็มีความหวังเกี่ยวกับความรักได้เหมือนกันคิงเหรียญจัสมินแล้วก็เด็กถ้วยโอ้เธอมีเกณฑ์สมหวังนะคะอีตาคนนั้นที่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรแล้วรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะมีการพูดหรือการแสดงออกบางอย่างที่ทำให้คนกองนี้ยิ้มแก้มปรินะจ๊ะแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะบางทีทั้งฝ่ายเราทั้งฝ่ายเขาก็ต้องค่อยๆช่วยกันทอดสะพานนะจ๊ะเออมันยังอยู่ในเกณฑ์ของการเริ่มต้นอยู่ในเกณฑ์ของการแบบว่าเหมือนมีการพัฒนาที่มากขึ้นนะจ๊ะแต่ว่าจะมีสัญญาณบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดทำอะไรไว้ในความสัมพันธ์ก็จะได้สิ่งนั้นเช่นเราทำดีกับความสัมพันธ์เรา take care เราดูแลคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีๆนะจ๊ะในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของการเก็บแต้มเก็บคะแนนนั่นเองนะคะอืมเนี่ยทำไปเลยเนี่ยถ้ารักเขาก็ทำไปเลยอืมแล้วก็ทำให้ตัวเองสวยดูดีขึ้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเจอรักที่ดีมากขึ้นได้เหมือนกันนะคะใครว่ารูปลักษณ์ไม่สำคัญไม่จริงค่ะมันก็ต้องเกี่ยวอยู่แล้วค่ะขนาดเรายังชอบคนหล่อเลยคนมีเสน่ห์เลยถูกปะอ่ะมาดูคนอื่นชอบไหมไม่รู้แต่มาดามชอบค่ะ <laughs> มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้คนคนกองนี้ในช่วงนี้นะจ๊ะเออกองนี้แบบว่าอ่านคลิปได้แบบสั้นสุดแล้วมั้งเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องพูดเยอะอะเนาะซื่อตรงให้ซื่อตรงกับความรู้สึกหน่อยนะคะแล้วเรารู้สึกว่าคุณทำอะไรก็จะได้สิ่งนั้นน่ะอ่าถ้าเกิดเป็นคู่บุญคู่บารมีกันก็จะได้ไปได้ไกลขึ้นแต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้องปล่อยนะอืมก็อยู่ที่พฤติกรรมเขาและคุณนั่นแหละโอ้ยอุดมสมบูรณ์ชิลๆเธอจริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะดีนะความรักแม้ว่าในสามเดือนนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะสมหวังแบบจริงจังชัดเจนมันอาจจะไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นมันอาจจะแค่ช่วงของการเริ่มต้นอย่างนั้นไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องคิดคิดมากความผิดหวังเก่าๆความเสียใจเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นตัดมันออกไปค่ะไพ่บอกว่าให้อิ่มเอมใจกับความรู้สึกในช่วงนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นปล่อยตัวตามสบายๆเออทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้ชิลๆพอไม่ใช่ว่าพอมีความสุขแล้วก็กลัวว่าพรุ่งนี้ฉันจะมีความสุขไหม เกิดเขาหายไปเกิดเขาไม่ติดต่อนู่นนี่นั่นอย่าเอาพลังงานด้านลบเข้ามาคิดนะคะเรารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักแล้วล่ะ เป็นจังหวะดีในเรื่องของความรักของคุณแล้วเออจะไปมูจะไปเสริมดวงหรือจะไปอะไรก็เอาด้านดีด้านขาวเข้าไว้เรารู้สึกว่าก็จะช่วยกำลังใจของเราเนาะคิดแต่ด้านดีๆนึกถึงแต่ด้านดีๆนะบางคนอาจจะชวนไปกินข้าวบูฟงบุฟเฟ่ได้เลยนะจ๊ะอืมเลี้ยงบุฟเฟ่มาดามด้วยก็ดีนะคะเลิฟ <laughs> ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะไปแล้วนะคะชา